โอเคครับผมนะคุณครับก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมนะคุณครับวันนี้อยู่ผมแสนดีและ แลมโบ้นะครับผมนะคนดูครับอ่ะวันนี้เปิดตัวแปลกๆนิดนึงเพราะว่าเราอยู่ในกล่องลังใช่ไหมคนดูครับคือวันนี้เนี่ยเป็นวันที่พี่ก้ากลับจากนครนะครับสองคนพี่เต้ยนะครับผมนะคนดูครับซึ่งเขาได้กลับวันนี้แล้วเมื่อกี้ผมโทรไปแล้วตอนตอนที่ผมออกไปซื้อของมาผมโทรไปว่าแบบอีกประมาณชั่วโมงนึงถึงนะครับผมนะคนดูครับนี่แล้วไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมถึงบ้านรกนะครับคือในเมื่อพี่ชายผมไม่อยู่ใช่ไหมมันจะไม่มีใครด่าถ้าเราทำบ้านรกอะมึงเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องเซอร์ไพรส์เว้ยเมื่อกี้กูสั่งกระดาษทิชชู่ในเซเว่นมาแล้วประมาณสักประมาณสิบห้าแพ็คเดี๋ยวเราจะทำบ้านให้รกที่สุดเลยแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพี่ก้าจะด่าเราหรือเปล่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองโทรเช็คก่อนเขาเรียกว่าโทรเช็คเรตติ้งก่อนว่าอีกอีกนานไหมเดี๋ยวโทรก่อน เดี๋ยวโทรไปหาพี่เต้ยพี่ก้าขับรถเดี๋ยวโทรไปหาพี่เต้ย พี่เต้ย ถึงไหนแล้วอ่ะ ใกล้ใกล้ใกล้ถึงแล้วเหรอ อีกอีกชั่วโมงนึงเหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรอผมมีเซอร์ไพรส์พี่อยู่แล้วยังไงพี่ก็ต้องภูมิใจในตัวพวกผม ไม่นาน อืมอย่าไม่นานผมมีเซอร์ไพรส์จริงเดี๋ยวพี่มาเนี่ยรับรองเลยแค่พี่เปิดบ้านเมื่อไหร่นะพี่บอกว่าโอ้โหน้องชายพี่สุดยอดไปเลยว่ะน้องอย่างเงี้ยพี่บอกงี้เลย
อ้าว
เออพูดจริงๆ ไม่ได้โควิดโควิดไปเซ็นทรัลไม่ได้ ไม่ได้ไปไม่ได้อ่างก็ไปไม่ได้อ่างปิดโควิดอยู่ เออ ไอ้โบ้มึงบอกไปดิว่าเราจะมีเซอร์ไพรส์แบบอย่างที่ทุกคนเขาภูมิใจกัน
มีเซอร์ไพรส์
มึงตื่นยังเนี่ยไอ้เหี้ย
มีเซอร์ไพรส์มากมาก
อ่ามีเซอร์ไพรส์มากๆอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันอีกหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมเดี๋ยวพี่มาถึงบ้าน อ่ารับรองพี่ภูมิใจในตัวผมแน่นอน โอเค แค่นี้ เอาละครับผมนะครับตอนนี้พี่ก้าอยู่เอ่อเขาเรียกว่าประมาณแถวลาดพร้าวแล้วมั้งก็น่าจะผมว่าเขาโกหกไว้มึงเชื่อไหมว่าแกโกหกว่าอีกหนึ่งชั่วโมงอ่ะ
จะถึงแล้วจะ จะถึงแล้วใช่ผมเนี่ย
เออแต่แกจะถึงแล้วผมรับประกันเลยเดี๋ยวเรามาดู react กันดีกว่าคนดูครับเดี๋ยวแป๊บนึงขอโทรหาเซเว่นก่อนเมื่อกี้เซเว่นเขาโทรมานะครับผมนะคนดูครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวไปรอรับของก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันคนดูครับ ยอด สุดยอดเธอเล่นด้วยไหมจะเล่นเปล่าสนุกนะเว้ย
ไม่
อ้าวมีขาตั้งกล้องตั้งได้นะเล่นกันได้แจมกันได้นะเว้ย
ไม่
โหโคตรมัน อันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับผมไม่ใช่เอาไม่ใช่เอากระดาษทิชชู่มาเพื่อแบบเปลืองเงินเปลืองเอ้ยเปลืองของหรือว่าทำของนะแต่ว่าคือผมเอามาแบบว่าทำคอนเทนต์ให้มันสนุกสนานเฉยเดี๋ยวกระดาษทิชชู่ผมก็เอาไปเช็ดได้อีกนะครับเอาไปเช็ดพงเช็ดพื้นเช็ดอะไรก็ว่าไปนะครับผมไปครับไปต่อ พอแล้วแหละ ว่าพอแล้วแหละห้องเนี้ยไปเข้าไปข้างนอกดีกว่า ว่าห้องนี้แม่งไม่ปลอดภัยเท่าไหร่วะอย่าอย่าเล่นเยอะเลยห้องนี้ มาห้องนี้ต่อครับผม อ่า บอกเลยพี่เต้ยพี่ก้าต้องภูมิใจในตัวพวกผมแน่นอน
ภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง
ภูมิใจภูมิใจแน่นอน ยังไงก็ภูมิใจ เฮ้ย สวยงาม สุดยอด ฮึบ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  แกล้งเขาหรือว่าแกล้งเราวะ
เป็นไงวะ
เอาเลยนะตรงนั้นนะยังว่างๆในบ้านตรงนั้นน่ะไอ้โบ้
ตรงไหน
นั่นน่ะว่างๆฝั่งนั้นน่ะเออยังว่างๆโล่งๆเลยนะ อ่ะนั่งไปเลย
อะไรเก็บ
เฮ้ยนี่เราสั่งมาแค่เจ็ดแพ็คเองนะเนี่ย มันหลายม้วนไง เอา ลากไป เอาละพี่กากลับมาแล้วเฮ้ย เฮ้ยมันจะใช่ ใครวะ ใครวะ ใครอะ เอ้า ว่าอะไรพี่เป็นไง
กลับบ้านมาเหนื่อยๆเนาะ
บ้านสวยไหมสวยนะตีนี่ไอ้โบ้แกสวยนะบ้านเราอะดูดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ชั้นหนึ่ง ชั้นสองด้วย ชั้นสองบันไดด้วย
สุดยอด
โอ้โห
เห็นไหมกูบอกแล้วเขาต้องภูมิใจในตัวเรา
หมดไปกี่ม้วนเนี่ย
กูบอกแล้ว
ฮะ หมดไปกี่ม้วนเนี่ย
เขาต้องภูมิใจตัวเราเป็นไงพี่แจ๊ค
ไม่ ขึ้นไปถึงผ้าม่าน
อ่า
ด้วยความที่แบบโอ้โหใครปีนเนี่ย
ไม่ทำ ผมไม่ได้ทำ
สุดยอดดูดิเนี่ย
ผมไม่ได้ทำ
ไม่ทำอะไรกูไม่ได้ทำไม่ได้ทำเลยเนี่ย
โอ้โหดีดีดีจริงผมทุกคน
นี่ไม่ได้ทำไอ้โบ้บอกว่าไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำแต่ในมือมึงอะถืออะไรอยู่
เพิ่งเดินลงมาเพิ่งเดินลงมาเมื่อกี้แล้วก็เห็นนะนี่มันตกอยู่ไม่ทำอะไรเลย
อ่ะนั่งไปเลย
ผมไม่ทำ
ไม่ได้ทำ
ผมไม่ทำอะไรเลย
นี่คือแบบ
ผมไม่ทำนะพี่
คือไม่คือแบบกลัวพวกกูแบบว่ากลับบ้านมาเราจะได้นอนสบาย
ผมไม่ทำ
เออนอนสบายไง
กลัวจะได้นอนสบายก็เลยแบบไม่มีทิชชู่เช็ดหน้าอะไรอย่างงี้
ใช่ เออนี่ไง
แบบเดินปุ๊บปั๊บอ่าเช็ดได้เลย
เออ
อ่าเป็นห่วงแบบหน้ามันเหนื่อยเนี่ยขับรถมาใช่ไหม
เป็นไง ถูกต้องนี่ไง
อันนี้คือ
ผมเห็น
ฮะ
กลัวไม่ลบ
คนทำแล้ว
กลัวไม่รกพอ
คนทำแล้วแน่ๆพี่กาย
กลัวไม่ลบ
ใช่กลัวไม่รก
พี่กาย
ลังนี่คืออะไรลังลังนี่คืออะไร
คนทำ
ฮะ
กลัวไม่ลบ
กลัวไม่รกก็เลยไปขนมาจากหลังบ้าน
นี่มึงคือไป คือ ไปรื้อลังหลังบ้านรื้อลังมาหมดเพื่อ
ใช่นี่ไงการนี้เลย เป็นไรพี่คันหัวเหรอ ไอ้วอดึงไปเลยเออนั่นแหละ นี่หลังกินดูหัว ถ้าเราไม่มีกระดาษซับหน้าเราก็ใช้กระดาษนี้ซับได้เลย นี่แล้ว
เดี๋ยวเก็บมาจากพื้นด้วยนะ
แล้วก็โยนไปเลยเนี่ยดูดิ
เก็บมาจากพื้นด้วยนะประเด็น
มันสะอาดทุกม้วนทุกม้วนมีคุณภาพฉันเราไม่อยากคุย
อย่าไม่เชื่อพี่ลองดูอ่ะ
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
พี่ลองดู
อันนี้อัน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 นี้เขาเขาจ่ายไหมครับ
ไม่ใช่
เขาไม่จ่ายด้วยสปอนเซอร์ก็ไม่ใช่
ใช่นี่ไง
แต่ลงทุน
เออ
ลงทุนไงทุน
อ่ะถามคำเดียวแล้วใครเก็บ
อะ
แล้วใครเก็บ
ไม่รู้เดี๋ยวผมขึ้นไปนอนผมทำอะไรเฉย
ไม่กูนอนด้วย
ผมทำสบายนี่
เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยนอน นอน
ไง เราจะนอนในกาอันนี้ไง
โอ้โหกูเพิ่งเห็นในครัวด้วย มึงก็ไม่เอาตั้งโซนเนาะ
เอาทุกห้อง
นี่แค่บน
มี อะ
ชั้นบนมีด้วยเหรอ
มีดิไปดูดิ อ่ะ
โอ้โหคือแบบห้องเกมห้องนอนห้องน้ำแมวด้วยอ่ะ
เอาไป
โอ้โห
เห็นไหม
คือแบบเดินปุ๊บโอ้ยหน้ามันเออ
ไอ้บูมันนั่ง stream อยู่มันไม่รู้เรื่องหรอก
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอ มึงแบบหยุดเกมแป๊บแล้วมึงเดินลงมานี่ก่อน มึงยอมตายหน่อย
อ่ะ มึงจะทับเกมแม่นึง
เออมึงหยุดตายหน่อยไอ้บูมเชื่อกู
แล้วมึงจะบอกว่าสุดยอดไอ้นี่คือฝีมือของกูเอง
มึงต้องตายแล้วมึงต้องตายแล้วจังหวะเนี้ยลุกขึ้นมาเลยปล่อย
มันจะเลิกอันนี้แล้ว
ไม่ต้องลงก่อนมานี่ก่อนมึงตายแต่เพื่อนชุบ
เออ
ตายไม่ได้มันชุบกันไม่ได้มัน
เดี๋ยวไอ้มันชุบได้มึงลุกขึ้นมาเถอะ
ไม่ไม่แรงอ่ะ
มึงต้องมา
มันไม่
มันแค่เกมบูมแต่มันนี่บ้านที่มึงอยู่นะถ้าบูมไม่ลุกมาปล่อยให้บูมเก็บ
เออ
สมรู้ร่วมคิด
เออสมรู้ร่วมคิดไอ้บัวสมรู้ร่วมคิดว่ามันเป็นคนนั่งนิ่งๆแล้วมันสั่งการ
ใช่
ผมจะตายแล้ว
ตาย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 หาไปซะ
ตาย ตาย
ว้า ตายยาก
เดี๋ยวต้องเอาจอไปแล้วเดี๋ยวต้องคนจอ
เอาโอ๊ย โอ๊ยดาวพี่ดาวน้องน้องชายพี่ช่วยเหลือพี่ด้วย เออเออ
มิติใหม่
พี่กาย
เอาจอว่ามือกล้องให้มันด้วยตอนเนี้ย
ไอ้บัวอ่านแชทแล้วไอ้บัวเห็นไหม
ตอบตอบหน่อยตอบหน่อยมึงตอบหน่อยน้องก็น้องก็พิมพ์มา
ใช่แล้วครับผมคุณดูครับ
เขาบอกว่าพี่กายใจเย็นๆนี่เขาบอกงี้เขาบอกงี้ไอ้บอมเขาบอกว่าอย่างงี้
อุ้ย ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เฮ้ยมึงจะไม่ลงไปลงดูบ้านจริงเหรอวะ
ลงลงแต่ขอเวลาแป๊บนึงได้ไหม
สภาพบ้านมึงไม่ไหวแล้วนะ
มาจะลง stream แล้วมาจบเกมนี้มาลง stream เลย
เออนั่นแหละมึงลงมึงลงมาดูแป๊บหนึ่งได้ไหม
คนดูเขาแสดง stream ผมว่า
ห้ามสไนด์เร็วๆ
โอ้โหห้ามอะไรมันหนัวเนี่ยไม่ได้ไปไหนสักที
เนี่ย
ลงมาลงมาลงมา
เออ เออ
โอ้ยโอ้โห
เอามาแล้วเอามาในนี่ด้วย
เผื่อคนดูสงสัย
เผื่อคนดูสงสัยไง เราวัยรุ่นกระดาษเช็ดชู่เว้ย นี่ นี่เอามายันห้องเนี่ยมึงรู้ยังไอ้บูมมึงเห็นสาเหตุยังเนี่ย นี่
เห็นแล้วพี่กาย
ไม่ลงไปก็ท้ามันตรงนี้เลยท้าโต๊ะเลย
อ้าวดาวตายเลย
ได้ได้แหละลงลงเลยลงเลย
ลงเล ย
อะไร
อ่ะมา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 ดูบ้านมึงนะมึงเก็บด้วยนะ
อ่ะไอ้บูไอ้บูเป็นคนคิด
อ่ะเดิน นี่คือมึงอยู่แล้วมึงก็ไม่คิดจะห้ามน้องห้ามพี่มึงเลย
ไอ้บูไม่ได้อยู่
อ่ะ มึงอยู่บ้านเนี่ยมัน
โยโยไอ้บูโยไอ้บูเห็นเห็นรู้ทุกอย่าง
อ่ะมึงดู
โอ้โห
มึงดู
ใครเขาจัดปาร์ตี้ที่นี่วะ
กูก็ไม่แน่ใจเหมือนปาที่กระดาษทิชชู่เนี่ยกระเป๋ากล่องทุกอย่างมันเลื่อนมาหมดคือมันก็เอาไว้ที่อยู่แล้วแค่กระดาษทิชชู่ก็พอมันเอาลื้อลังมาด้วย
มึงเข้าใจไหมที่กูทำอย่างนี้เพราะอะไรมึงลงมาเหนื่อยมีเหงื่อนี่หยิบปุ๊บซับ
เช็ดได้เลย
เช็ดได้เลย
ไปทุกที่เช็ดได้ทุกที่
ได้เช็ดได้ทุกที่นี่พื้นตรงไหนไม่สะอาดเช็ดได้เลย
สุดยอด โอ้โห
เอาเอางี้ดีกว่าแล้วใครเก็บ
ฮะ
พี่
พี่เต้ยไงกูไปแล้ว
ไอ้กล้องหนี
เราจ่ายกล้องหนีทำไมล่ะ
กู กูกลัวได้เกม กูกลัวได้เกมอ่ะหนีด้วย
เฮ้ยบอกฝากบอกพี่เต้ยก่อนมา พี่เต้ย ยังไงก็ฝากด้วยนะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับผมนะคนดูครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับและอย่าไปลืมอย่าลืมกดติดตามช่องพิก้าช่องบูมช่องโบช่องช่องทุกคนด้วยครับผมนะครับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนกันพี่เต้ยฝากด้วย
เออ ใครอยู่ใครอยู่ตรงนี้เก็บ
พี่เต้ยเออใช่ไป
ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกพี่เต้ยนะคะ เยี่ยม
เยี่ยม
มองกล้องหน่อยค่ะ
เยี่ยมจริงๆ ทำแล้วกูเก็บเยี่ยมจริงๆ
ว้าว